สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นอาชีพ Templar ครับ สายมือใหม่เบื้องต้นครับ ซึ่งสายที่ผมขอตั้งชื่อว่าสายเกราะไฟโล่สายฟ้าครับโอ้ จริงๆก็คือไม่มีอะไรมากครับ Molten Strike กับ Molten Strike Molten Shield แล้วก็ Tempest นั่นแหละครับ <laughs> พูดให้หรูไปงั้นเอง ครับคอนเซ็ปต์ของของสายนี้นะครับก็คือว่า เดี๋ยวตัวเลือกกัน ขอเริ่มที่การป้องกันนะครับ ก็ต้องการใช้นี่ครับ Molten Shell นี่กลางโล่ พอโดนฟันโล่แล้วความเสียหายเราจะระเบิดตุ่มเห็นไหมตายเลย อย่างที่สองครับคือ อันนี้ Molten Shell นะผมลืมชี้ดู อันที่สองคือ Tempest Shield ครับ ทำอะไรได้ คือถ้าเกิดเราเนี่ยเห็นศัตรูไหมถ้าเกิดเราป้องกันโจมตีได้ปุ๊บศัตรูจะเสียเอ่อ สร้างความเสียหายครับ เป็นสายฟ้า สะท้อนสายเนี่ยเกาะทะลุปุ๊บเลยเนี่ยเห็นเลย ฮะฝูงนะจะเห็นได้ชัดปื๊ดมีฝูงไหนเอ่ยอ่านี่หนึ่งตัวฝูงมากเลยอ่ะสี่ตัวดูเลือดศัตรูรอบๆนะครับ นี่อันนี้เห็นนะลดแหละเนี่ย คือผมไม่ทันทำอะไรผมยืนเฉยปุ๊บลด แล้วก็กลางนี่ปุ๊บเอาเฮ้ยปิดโล่ทำไมเออ แล้วก็เปิดเกาะนี่ พอโดนโจมตีเกาะก็ระเบิดตุ้ม แทบไม่ต้องคลิกเลยครับ วิ่งผ่านชิวๆอะ เติมเลือดหน่อย ปึ๊บ กลางเกาะโอ้โหบอลมา ครับ แล้วก็พอกลางเกาะอะไรพร้อมเงี้ย เนี่ยทุบเลยครับ Molten Strike ครับ มันจะกระจายความเสียหายหายใกล้ๆก่อน คือมันจะทำความเสียหายหมู่ครับ เนี่ยที่กระเด็นเนี่ย เนี่ยกระเด็นไปเด็นมาเนี่ย ทำ damage หมดเลยนะ เป็นวงกว้างด้วย ครับ ก็ลองเล่นตัวนี้ครับ คือ Templar สายที่ผมเล่นอยู่ สามารถเคลียร์ Act หนึ่งตั้งแต่เวลสามสิบสี่เลยถือว่าไวนะ เพราะผมเล่น Ranger สามเจ็ด เล่นใน Witch นี่รอบเกือบสามแปด สามแปดแหละ ครับ โอเคสำหรับ การโชว์ก็จบแค่นี้นะครับ ขอสรุปข้อดีข้อเสียนิดนึง ข้อดีคือว่าสายนี้เนี่ยถึกมาก ไม่ค่อยตาย สองคือสายนี้เล่นง่ายครับ ไม่ต้องใช้งบเลยสำหรับการหา Act หนึ่ง Act สองอะไรเงี้ย เดินชิวๆเดินไปทุบไปฆ่าได้เลย ส่วน ข้อเสียก็คงเป็นเรื่องของความสะใจคือมันฆ่ามอนไม่ไวอ่ะ มันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ แต่ก็โดยรวมแล้วเล่นง่ายครับ ประหยัดตังค์ด้วย โอเค จบเรื่องของสนามสายเนี่ย มาดูเรื่องการอัพ skill ดีกว่า skill นะครับ เดี๋ยวนะ อึ๊บ ขอแนะนำตัวเงินแสน ขอหน่อยลูก นะขอหน่อยนะ จะอัดคลิปนะ โอเค ไป อัพ skill เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ ปุ๊บ เนี่ย ของทำ Templar เรา อ่า พอเริ่มตรงนี้ปุ๊บ ให้มาที่นี่ก่อนครับ เอา regen เอาเลือดก่อน เป็นเส้นตรงปื้อถึงนี่ก่อน สี่ไฟแรก มันเก็บสิบ strength สิบ strength สิบ strength นี่ปุ๊บ พอเวลสักสี่สักห้านะแว้นนิดนึง ไปเอาเพิ่มเกราะ เพิ่มโล่พลัง เพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิต เอาเพิ่ม เอช พี สูงสุด แล้วเพิ่มกำลังชีวิตสูงสุด กับเพิ่ม ทั้งสามสิบ เพิ่มสามสิบ โดยตรงก็เพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือสิบเวลแรกประมาณนี้ จากนั้นเลื่อนลงมาครับ มาแถวนี้ตึ๊ดตึ๊ด แล้วให้เลี้ยวซ้าย เนี่ย ชัวร์นะ เอาวงนี้ก่อน ตรงเนี่ย มาเอา เอาตรงนี้ก่อน Discipline and Training เนี่ย แล้วก็ฟืดมาทางนี้ แล้วเลี้ยวขึ้นมาครับ เอา Sanctuary ก่อน เดี๋ยวเพิ่งมาเอาตรงนี้ มาเนี่ย เอา Sanctuary ก่อน วงนี้ น่าจะสักประมาณเวลยี่สิบอะสิบห้า ยี่สิบเนี่ย ได้ตรงนี้ จะได้เรื่องของบล็อกโล่ โอกาสบล็อกโล่มากขึ้น แล้วก็ต้านทานธาตุเวลาถือโล่มากขึ้นครับ ทำให้แบบถึกทั้งธาตุทั้งการโจมตีเลย เนี่ย มาตรงนี้ เสร็จแล้ว ได้นี้เสร็จแล้วนะฮะ ให้วงวงนี้ก่อน ปึ๊บมาเอา Resolute Technique มันคืออะไร มันคือว่า ฟันโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะฟันศัตรูโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราฟันไม่ติดคีย์ก็ช่างมันครับ เพราะว่าเราต้องการให้แบบศัตรูสะท้อนเอ่ย ทำ damage โดยตรงเอ่ย เรื่องคีย์ไม่ใช่ปัญหาของเราอยู่แล้ว ครับผม เก็บตรงนี้ได้ปุ๊บนะครับ ก็ให้มาที่นี่ครับ ย้อนกลับมานิดนึง มาเก็บเลือด แล้วก็ลดมาที่ใช้งานนะตรงนี้ อีกสี่ช่อง โอเค คราวนี้ก็วงนี้จะเสร็จแล้ว ไม่วุ่นวายแล้ว คราวนี้ก็มานี่เลยครับ ลงมาทางนี้ ตืดตืดตืดเดี๋ยวนะ จำได้ไหมทีนี้เรามาปุ๊บ ตรงนี้มันยังยังยังไม่ได้ติ๊ก ก็ลงมาเรื่อยๆครับ เนี่ย สายนี้ลงมาเรื่อยๆ มาเอา Born to Fight ครับ เพิ่มความเร็วประชิด สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มความเสียหายกายภาพประชิดขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบ กำลัง สเตนนั่นแหละครับ เก็บตรงนี้ แล้วก็มาสายขวานะฮะ เอาพลังชีวิตสูงสุดเพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็มาเอาเลือดเด้ง แล้วก็จบที่โอกาสบล็อกฮีโร่ครับ เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ Solidity เนี่ยฮะ ปุ๊บ เนี่ยแหละครับ ทำไมอยู่เจ็บเจ็บเด้ง มีใครโดดสะท้อนจนตายไหมเนี่ย เนี่ยฮะ ปื๊ด <coughs> เนี่ยผมจบไอ้หนึ่งผมจะได้ประมาณนี้แหละถึงเนี่ย จนหมด พอขึ้น Act สอง ผมก็เวลเพิ่งจะเท่าไหร่ สามสิบแปดครับ สามสิบแปดเนี่ย ผมก็มาต่อเส้นนี้ ปืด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 มาถึงนี้ มาเอาไอ้ Sentinel เนี่ย ได้เกาะเพิ่ม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ตั้งทุกท่าเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถึกขึ้นเยอะในหลังๆ แล้วก็อ้อมนี่เลยปืด แล้วมาถึงนี่ ตอนนี้สูงสูงสูงสุดที่นี่นะ นี่ไม่รู้จะเอาหรือเปล่า เดี๋ยวไปว่ากัน โอเคทวนนะครับ มาตรงนี้ก่อน นี่เป็นเส้นตรงเลยมานี่พูด แล้วก็มุ่งมานี่เลย มุ่งมาที่โลก จากนั้น โล Sanctuary จากนั้นมาต่อที่ Resolute Technique เพื่อที่ว่าเราจะโจมตีโดนทุกดอกครับ เราแม่นน้อยครับ แล้วก็มาเก็บทั้งที่สูงสุดกับลดมานาใช้ skill ตรงนี้ มาต่อที่สายโจมตีกันตรงนี้ นี่ แล้วก็โล่อีกแล้วเพิ่มโอกาสบล็อก เพราะนี้ครับจบ Act หนึ่งก็ได้ประมาณโซนนี้แหละ ทั้งหมดที่ผมจะ Act หนึ่งจะได้จบประมาณโซนนี้ นี่ จนหมด พอขึ้น Act สองก็ เอ้ย ไม่ใช่ พอจบโหมด normal จะได้ประมาณตรงนี้ พอเข้า Cruel ก็มานี่แหละปืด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  เดี๋ยวผมจบ ตัวนี้ผมเล่นเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตบอกอีกที ก็เนี่ยครับวิธีการเล่นไอ้การอัพ skill จะรีบปิดคลิปไปไหนเนี่ย โอเค อัพ skill เสร็จแล้วคราวนี้ก็ดูเรื่องของ gem กันบ้างครับ gem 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 นี่ครับ gem ก็จะเป็นหลักๆนะ ผมว่าที่สไตล์ผมใช้เป็น Blood Magic ครับ เพราะว่าเอาเลือดแทน mana แต่นี้ถ้าเกิดได้ตอน Cruel ครับ เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ แล้วผมใช้ Molten Strike Add Fire Damage แล้วก็ Melee Splash ครับ ถ้าเกิดไม่มีจริงก็ไม่มีสี่รูเชื่อมจริงก็ใช้แค่ Molten Strike กับ Add Fire Damage ก็โอเคครับ สองนี้พอแหละ หรือไม่ก็ Molten Strike กับ Melee Melee Splash ก็จบสองอัน ถัดไปครับคือเรื่องที่จะใช้อันก็คือเรื่องของ Tempest Shield เออจะบอกว่า normal เนี่ย ผมเคลียร์ใช้สอง skill หลักคือ Tempest Shield กับ Molten Strike ส่วนไอ้ Molten Shell เนี่ยผมมาได้ตอน X ไอ้นกตอนเล่น Cruel นะโอเคเนาะอันนี้อะไร Tempest Shield อยู่นี่ ไม่ใช่ละ ใช้สามรูครับก็คือว่าหนึ่งก็ skill Tempest Shield ของมันแล้วครับสองคือเพิ่ม Chaos Damage สามคือ Lightning Penetration อันนี้ก็คือหาดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว หลักๆก็ใช้แค่ Tempest Shield กับ Add Chaos Damage แล้วจะ add พวก Damage พวก Fire Lightning อะไรก็ได้ ถ้ามีรูเพิ่มเติมที่สีตรงไม่มีเลยใช้แค่ Chaos กับ Lightning Penetration ครับ ง่ายๆไปก่อน ครับก็จบเนาะ <laughs> นี่คือเทม Templar สาย สายถึกอะครับ เน้นการสะท้อน แล้วก็เอาตัวรอดก็ทุบไปเรื่อยๆครับ จุดเด่นคือตายยากครับเล่นเพลิน จุดด้อยคือไม่มันครับฆ่าไม่สะใจครับผม อนาคตจะมีอัปเดตเพิ่มเติมตัวนี้นะฮะ เพราะฝึกแล้วถูกถูกมือยังไงก็ติดตามช่องของ paluck tidgame ได้ข้างล่างนะครับ ถ้าชอบใจยังไงอย่าลืมกดแชร์เพื่อนดูด้วยครับ สวัสดีครับ